แตงโมซื้อ BMW X1 ให้1คัน แต่ตอนเลิกกันเนี่ยเขาก็เอามาคืนโม เสื้อโคมฮาร์ปเนี่ยก็ไม่มีปัญญาซื้อโมซื้อให้หมดเลย แหวนแต่งงานแหวนมั่นก็เงินโม โมให้หมดเลยทุกอย่าง
ดาวให้แล้วให้ผ่อนเอง แต่พอเลิกกันเนี่ยโตโน่ก็คืนทุกอย่างให้โมหมด ตอนที่โตโน่มาคบกับแตงโมเนี่ยโตโน่เขามีชื่อเสียงแล้วเขามีรายได้เขาก็มีสตางค์ซื้อของฝากแฟนแบรนด์ดงแบรนด์เนมเนี่ยเป็นเรื่องปกติโมเขาก็ซื้อของให้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติโตโน่คืนนะผ่อนแล้วก็คืนแต่ว่าไม่รู้ว่าคืนเป็นรถหรือคืนเป็นเงินสด อันนี้คนพูดเนี่ยกรุณาพูดแล้วแบบว่าเอาความจริงมาพูดด้วยอย่าพูดแต่เรื่องที่แบบมันยังไม่มีแบบคิดจะโจมตีคนน่ะ ส่วนที่โตโน่เขาผิดก็คือเขาผิดตรงนั้นแต่ส่วนไหนที่เขาไม่ผิดเราไม่ใช่จะเหมารวมหมด
ตามกันต่อยาวๆค่ะสำหรับปมข่าวฉาวของดารานักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน เจ้าของฉายาล่าสุดหลวงประดิษฐ์วาทกรรม กับอดีตเลขาผู้จัดการส่วนตัวที่เช้ากระชอนสะเทือนวงการ มีเรื่องให้ชาวเน็ตตามเผือกแบบไม่เว้นวัน หลังจากที่เพชรค่ะอดีตแฟนหนุ่มของมายออกมาแฉแหลกโตโน่แอบแซบแฟนสาวทั้งที่มีแฟนนางเอกหน้าหวานณิชาณัฏฐณิชาอยู่แล้ว พร้อมทั้งปล่อยคลิปเสียงบทสนทนาคุยแซบเรื่องบนเตียง เหมือนเป็นการฝังโตโน่ทั้งเป็นก่อนที่เรื่องราวในอดีตจะถูกขุดออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องให้ขาเมาเล่ากันสนุกปากค่ะ จากนั้นเนี่ยทางฝ้ากของมายภัทรบุตรก็ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสในวันที่ 17 เมษายนเล่าละเอียดจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์โตโน่ภาคิน ก่อนที่จะเลยเถิดหลังจากที่เคยมีการร่วมงานกันเมื่อปี 67 และห่างหายกันไปค่ะ จนเมื่อมกราคมปี 2568 ค่ะ ทางดารานักร้องหนุ่มโตโน่ได้ทักมาพูดคุยและเริ่มมีการชักชวนให้ไปทำงานด้วย เป็นเลขาและช่วยใน part ของผู้ช่วยพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัวอีกที จนทำให้เริ่มมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันหลังจากที่จบงานเกษตรแฟร์และหลังวาเลนไทน์ก็เริ่มรู้สึกว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปจากที่ตนจะต้องคอยเป็นคนดูแลเอาใจใส่ถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโตโน่แต่กับการเป็นอีกฝ่ายที่หันมาใส่ใจตนมากขึ้นจนทำให้รู้สึกว่าพิเศษรวมไปถึงยังมีการบอกว่าคิดถึงฝันดี จนทำให้รู้สึกหวั่นไหวและจู่ๆวันหนึ่งค่ะโตโน่ก็เอ่ยปากบอกว่าชอบตนและยังได้มีการปรึกษาปัญหาความรักกับณิชากับทางผู้จัดการส่วนตัวที่ทั้งตนก็อยู่ด้วยโดยบอกว่าไม่ได้รักณิชาแล้วรู้สึกเหมือนน้องสาวเหมือนคนในครอบครัวมากกว่า ยิ่งทำให้ตนรู้สึกมั่นใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริง ประกอบกับทางฝ่ายชายยังบอกอีกค่ะว่า ไปแช่ว่านที่วัดเขาอ้อมาไม่สามารถพูดโกหกได้ ยิ่งทำให้เธอเชื่อจนหมดหัวใจ แต่หลังจากที่เกิดเรื่องค่ะและฝ่ายชายประกาศกลางคอนเสิร์ตว่าจะไปตามง้อณิชา ก็เลยทำให้รู้สึกค่ะว่าเขาคงเป็นนักแสดงจริงๆ เลยไม่ได้อยากจะคุยหรือเคลียร์อะไรอีกต่อไปแล้ว พร้อมทั้งยกมือไหว้ขอโทษณิชาที่ตนเองไม่ได้ตรวจสอบทุกอย่างให้ชัดเจนก่อนค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางมายก็ยังถือโอกาสเคลียร์ชัดๆหลังคนจับตาว่าเคยคุยกับโต้งทูพีโดยเจ้าตัวก็ยอมรับค่ะว่าเคยคุยกันจริงในช่วงเวลาสั้นๆเพราะต่างฝ่ายต่างโสดและยืนยันค่ะว่าไม่ได้ทำให้ใครต้องเลิกกันอย่างแน่นอนโดยหลังจากที่ออกรายการโหนกระแสก็บอกเลยค่ะว่ากระแสยังคงไม่ห่างหายไปค่ะเพราะมายเนี่ยยังคงถูกขุดอดีตออกมาแฉอีกรัวๆทั้งเรื่องที่เคยมีครอบครัวและแต่งงานมาก่อนหน้านี้รวมไปถึงฟากของโตโน่ภาคินเองค่ะก็เจอศึกหนักเพจดังออกมาแฉอีกค่ะว่าไม่ได้มีแค่มายคนเดียวที่โตโน่นั้นขายฝันบอกชอบบอกรักและระบายปัญหาความรักกับณิชาให้ฟังแต่ยังมีเทรนเนอร์สาวสวยหุ่นแซ่บตัวแม่ของวงการที่โตโน่ก็หลงรักตามจีบตามเอาใจใส่ขายฝันอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากรวมหุ้นเปิดร้านอาหารคลีนและชวนไปดูบอลที่ต่างประเทศเสนอจะออกทุกอย่างให้แต่อีกฝ่ายไม่เล่นด้วยค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะเพื่อนสนิทของแพทณปภาอย่างเจนเจนจินดานักเล่าข่าวดาวติ๊กต็อกก็ออกมาเล่านิทานดารานักร้องหนุ่มกับนางพญาเด็กแว้นอดีตคู่จิ้นที่แทบไม่ต้องเดานั้นก็คือแพทณปภาและโตโน่ภาคินที่เคยจิ้นกันมาก่อนจนเกิดด้อมณปภาคินก็ออกมาแชร์เบื้องหลัง9 ปีก่อนที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ค่ะเมื่อทั้งคู่มีเคมีเคใจที่เข้ากันได้ดีจนแฟนๆจิ้นและลุ้นให้พัฒนาความสัมพันธ์และฝ่ายหญิงเองค่ะก็เริ่มเปิดใจเลยเอ่ยปากถามแบบตรงๆแต่ถูกฝ่ายชายปฏิเสธหน้าหงายบอกว่ามีคนที่คุยอยู่แล้วแต่ฝ่ายชายก็งอแงอยากจะให้จิ้นต่อค่ะเพราะกระแสกำลังได้งานกำลังเดินเงินกำลังมาแต่ทางแพทณปภาไม่อยากจะหลอกแฟนคลับหรือลวงโลกอีกต่อไปเลยออกมาประกาศชัดเจนค่ะว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องกันแต่โตโน่นั้นกลับไปพูดบนเวทีบอกว่าตัวเองไม่ดีพอซะงั้นงานนี้ทัวร์เลยลงแพทณปภาแบบช้ำๆจากนั้นทางหมอของขวัญเองค่ะก็ออกมาแหกแรงแฉโตโน่เมื่อครั้งที่จ้างให้มางานอีเวนต์รวมกับแพทณปภาเพราะว่ากระแสคู่จิ้นกำลังมาร้อง3เพลงจ่าย 250,000 แต่ว่าขอไม่ยืนข้างไม่ถ่ายรูปคู่ไม่อยู่ห้องเดียวกันแถมยังปล่อยให้ฝ่ายหญิงรับหน้าสัมภาษณ์สื่อคนเดียวอีกด้วย ต่อมาค่ะทางด้านของแพทณปภาเองก็ออกมาเปิดใจพูดถึงเรื่องเมื่อ9 ปีที่แล้วผ่านทางรายการแชร์ข่าวสาวสตองเป็นครั้งแรกค่ะโดยบอกว่าเรื่องมันนานมาแล้วถ้าให้พูดตรงๆคือคนอื่นพูดแทนแพทไปหมดแล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่เคยรับงานคู่กันอีกเลยไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะจากกระแสข่าวเช้าความเจ้าชู้ตัวพ่อของโตโน่ภาคินในครั้งนี้ก็ทำให้หลายคนย้อนชีวิตรักกับอดีตนางเอกสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาพัชรวิรพงศ์ที่เคยคบหากันโดยที่ทางฝ่ายของโตโน่เป็นคนเดินหน้าตามขายขนมจีบเองและขอโอกาสให้แตงโมเปิดใจถ้าไม่ใช่ก็ยอมให้เดินออกจากชีวิตไปได้เลยจนทำให้แตงโมนั้นใจอ่อนยอมเปิดใจและคบหากันเพียงแค่6 เดือนก่อนที่จะตัดสินใจเข้าพิธีหมั้นแบบศาสนาคริสต์ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทเพียงแค่50 คนเท่านั้นที่มาร่วมงานค่ะและหากยังจำกันได้ในตอนนั้นเนี่ยแตงโมต้องเจอกับกระแสโจมตีและแอนตี้จากแฟนคลับอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงโตโน่เองค่ะก็ถูกแฟนคลับบางส่วนแบนเพราะรับไม่ได้ที่มาคบหากับแตงโมหลังจากที่ผ่านไปกว่า2 ปีค่ะทางคู่ก็มีข่าวว่าเลิกลาแยกทางกันไป และเป็นไปตามคาดค่ะ เมื่อจู่ๆโตโน่เองก็ประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ตว่าตอนนี้โสดแล้วทำให้หลายคนเข้าใจได้ค่ะว่าข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นค่ะ ก็มีข่าวช็อกเมื่อแตงโมตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองก่อนที่เพื่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล และช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน หลังจากนั้นเธอร่ำไห้แถลงข่าวกอดกับคุณพ่อ เปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และยอมรับค่ะว่าได้เลิกลากับทางโตโน่แล้วฟากของโตโน่เองค่ะ หลังจากผ่านมาไม่กี่วันก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจ ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไม่ขอลง detail และบอกอีกค่ะว่าถ้าอยากจะให้กลับไปก็สามารถกลับไปได้นะ แต่ไม่ใช่ในฐานะเดิม และขอไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ ในตอนนั้นค่ะเกิดกระแสข่าวลือต่างๆ มากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ก็ไม่มีใครรู้ดีไปมากกว่าคนสองคน ซึ่งแตงโมเองเคยเปิดใจหลังจากที่เลิกลากันมาพักใหญ่ผ่านรายการดัง บอกเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับโตโน่ที่เปรียบเหมือนโลกทั้งใบ เหมือนบ้านหลังใหญ่ที่เธอพักพิง แต่วันหนึ่งกลับพังลงกับตา และเธอมองว่าปัญหาการเลิกราไม่น่าจะใช่เรื่องที่คนรักกันจะให้อภัยกันไม่ได้ และมีบางช่วงบางตอนที่เธอบอกว่าโตโน่ไม่มีความเข้มแข็งที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆ ในตอนนั้นได้ และทำให้รู้ว่าโตโน่ไม่โตพอที่จะเป็นผู้นำครอบครัวได้ เรื่องราวของแตงโมและโตโน่ค่ะกลับถูกมาพูดถึงอีกครั้งหลังจากที่เกิดข่าวเช้านี้ โดยคนที่ออกมาเคลื่อนไหวแบบดุเดือดแฉแหลกแบบไม่แคร์ใครนั่นก็คือแป๊ะซะพิชัยภูสิทธิ์หนึ่งในเพื่อนสนิทของแตงโม ที่เจ้าตัวบอกว่าเคยอยู่ในช่วงเวลาที่ทั้งคู่คบหากัน และรู้เรื่องราวมาตลอดค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ทันทีหลังจากที่เกิดข่าวเช้าของโตโน่ล่าสุดค่ะว่า วันนี้ที่รอคอยนักร้องที่เคยเป็นสาเหตุทำให้เพื่อนผมเกือบตายละครั้งหนึ่งและตอนนั้นเพื่อนกูไม่น่าเสียเวลาไปแต่งงานกับมันเลย ไอ้นักร้องขี้เก๊กเอ้ย นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังได้ไลฟ์เล่าละเอียดแชร์ยับถึงเรื่องราวในอดีตของโตโน่ตอนที่คบหากับแตงโมอีกค่ะว่า ตอนนั้นอยู่ในบ้านด้วยกัน3คน มีแป๊ะซะแตงโม และนักร้องขี้เก๊กตอนที่นักร้องขี้เก๊กมาคบโมไม่มีอะไรมันเลย มีแค่รถมอเตอร์ไซค์วินเทจมาแค่1คัน แตงโมซื้อ BMW X1 ให้1คันแม้กระทั่งเสื้อผ้าเสื้อโครมฮาร์ดก็ไม่มีปัญญาซื้อโมซื้อให้หมดเลยแหวนมั่นแหวนแต่งงานฝังเพชรก็เงินโมโมให้หมดเลยทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟในบ้านโมก็เป็นคนจ่ายโมดูแลผู้ชายแต่ตอนโมไม่มีตังค์ไม่มีงานโมยืมตังค์นักร้องชายแต่นักร้องชายทวงเงินโมทวงแม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกันคิดว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหนผู้ชายไม่มีวุฒิภาวะไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเลยสักอย่างทำตัวเหมือนเป็นพระเอกนะแต่เหมือนเขาทำผิดซ้ำๆอย่าให้อภัยเขาอีกเลยเขาบอกกับแตงโมแบบนี้เขาไม่ได้ดีพอเหมือนในพระเอก MV เลยแล้วเขาก็ไปประกาศบนเวทีโมก็เลยตอมใจแล้วก็กินยาตามที่เป็นข่าวเข้าใจว่าตอนนั้นทุกคนอาจจะเข้าใจแตงโมผิดสาบโมถึงออกมาพูดตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อโมถ้าใครเคยเข้าใจโมผิดอยากให้เข้าใจโมใหม่จริงๆโมเป็นคนน่ารักแต่เขาแค่โชคร้ายเรื่องผู้ชายเท่านั้นเอง
แตงโมเนี่ยนะ มีนิสัย มีนิสัยของมันอย่างหนึ่งมันชอบเปย์ผู้ชาย เขาชอบเปย์เขาดูแลผู้ชายเขาเปย์ผู้ชายแล้วโมก็เป็นคนที่ให้อภัยกับสิ่งที่ผิดแบบเนี้ยได้ตลอด กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไม่มีอะไรมาเลยมาแต่ตัวนะครับทุกคนฟังผมไว้นะครับนี่คือสิ่งที่ตอนนั้นจะไล่ฟังตอนนั้นกูอยู่ด้วยกูจะเรียกคนนั้นว่าขี้เก๊กแล้วกันนะครับผู้ชายขี้เก๊กนะครับนักร้องขี้เก๊กคนนั้นไม่มีอะไรมาเลยแม้กระทั่งรถก็ไม่มีมีแค่มอเตอร์ไซค์วินเทจ1คันเท่านั้นแตงโมซื้อ BMW X1 ให้1คันนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ นะครับแต่ตอนเลิกกันเนี่ยเขาก็เอามาคืนโม แต่ปรากฏว่าโมเอามาใช้แฟนคลับของฝั่งผู้ชายเนี่ยเห็นก็มาด่าโมอย่างเลยว่าโมหน้าด้านอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเอารถผู้ชายจริงๆแล้วโมมันก็ไม่ยอมออกมาพูดว่ารถมันไม่ใช่รถผู้ชายผู้ชายเขาคืนมา อะไรอย่างนี้โมมันก็ยอมด่าแล้วโมเนี่ยนะมันก็โดนด่าอีกก็คือมีคนเขาเข้าใจมันผิดว่าสาเหตุที่เลิกกันกับผู้ชายคนนี้นะนักร้องคนนี้เนี่ยเพราะว่าโมมีคนอื่นจริงๆแล้วไม่ใช่คนก็ลุมด่าโมก็ปล่อยให้คนด่าโมบอกว่าตอนนี้คนก็ด่าเยอะแล้วคนจะเกลียดมันเพิ่มอีกสักหน่อยก็คงจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโมพูดแบบนี้จริงๆช่วงเวลานั้นกูอยู่กับโมตลอดแจ็คกูอยู่กัน3คนในบ้านนะมีกูมีนักร้องคนนั้นแล้วก็มีโม3คนกูอยู่ด้วยกันกูก็จะเห็นเหตุการณ์รู้เรื่องราวของความรักของสองคนนี้ตลอดเวลานะครับว่ามันเป็นยังไงแม้กระทั่งเสื้อผ้าเสื้อโคมฮาร์ดนี่ก็ไม่มีปัญญาซื้อโมซื้อให้หมดเลยเสื้อกงเสื้อกล้ามโคมฮาร์ดอะแจ็คโมซื้อให้แหวนอะแหวนแต่งงานแหวนมั่นแต่งงานที่เป็นโคมฮาร์ดอะฝั่งเพชรอะก็เงินโมนะครับนั่นก็เงินโมโมให้หมดเลยทุกอย่างประมาณนี้ค่าน้ำค่าไฟในบ้านโมก็จ่ายโมไม่มีตังค์มันนะไม่มีงานแต่โนแต่คนนั้นยังมีพอมีงานโมยืมตังค์นักร้องชายนักร้องชายทวงเงินนะคะทวงเงินนะคะทวงตังค่าไฟค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกันน่ะ ฟัง มึงว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหนอ่ะ เขาเป็นผู้ชายแบบนี้แจ็คโมนะมันเจอแต่ผู้ชายแบบนี้เว้ยแจ็คมึงไม่มีอยู่ช่วงหนึ่งอะแจ็คที่ตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆกระแสในสังคมประเทศไทยเนี่ยแบนคู่รักคู่เนี้ยสองคนเนี้ย คนสาปแช่งตลอดคนเกลียดโมเยอะมากคนห่วงฝ่ายชายเยอะมากห่วงนะเป็นห่วง take care ฝ่ายชายแต่ไม่เคยมีใครที่จะเห็นใจและเข้าใจโมเลย ด่าแต่โมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงเลือกทำไมผู้ชายถึงเลือกโมอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยโมมันก็ แย่ นะครับจนตอนนี้ทุกคนเข้าใจแตงโมแล้วหรือยังครับเพราะว่าโมเนี่ยไม่เคยออกมาพูดไม่เคยออกมา ทำให้ฝ่ายชายรู้สึกเสียหายไม่เคยมีชื่อเสียงเสียหายอะไรเลยนะครับ
You too. Have a good night.
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังโมเป็นคนง้อผู้ชายมากกว่า นะครับโมรักมากทุ่มเทมากผู้ชายไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเลยสักอย่างเหตุผลที่เลิกกันเหตุผลที่แยกตัวออกมาแล้วเลิกกันแบบนั้นแล้วคุณคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะ ที่โมรับไม่ได้ ก็เพราะว่าเมื่อกี้แหละที่บังแจ็คพูดเมื่อกี้แหละครับเรื่องเมื่อกี้เขาทำซ้ำนะครับทำผิดซ้ำจนโมรู้สึกว่ามันไม่ไหวโมก็ให้อภัยแต่เขาบอกว่าเขาก็นะพูดทำตัวเหมือนเป็นพระเอกนะครับบอกว่าเหมือนเขาทำผิดซ้ำๆอย่าให้อภัยเขาอีกเลยเขาไม่ดีพอเหมือนในพระเอกอะเหมือนพระเอก MV เลยผมมันไม่ดีผมมันไม่คู่แบบเนี่ยเรามันไม่คู่ควรกับเธอแล้วก็คือจะห่างก็คือยังไงก็คือไม่ยอมเลิกอะยังไงก็เลิกแล้วก็ไปประกาศบนเวทีประมาณนั้นคือโมรู้เลยว่าเขาจะไม่มีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้างเขาอีกต่อไปแล้วเพราะผู้ชายคนนี้จะไม่อยู่กับเขาแล้วง้อเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ยังไงก็โมก็เลยตอมใจนะครับแล้วก็เลยกินยาตามข่าวที่ผมเคยเสนอไปนำเสนอไปเมื่อหลายสิบเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับ
แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเฮเลนปวราก็ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงประเด็นดังกล่าวสวนกับแป๊ะซะแบบหนังคนละม้วนกันเลยทีเดียว โดยเฮเลนบอกว่าไม่ได้ซื้อให้แต่ดาวให้เป็นของขวัญวันเกิด ดาวให้แล้วก็เอาไปผ่อนเอง แต่พอเลิกกันโตโน่ก็คืนทุกอย่างให้โมหมด ฟังนะ เลิกกันโตโน่คืนทุกอย่างให้โม อันนี้ confirm จากกระติกนะ แล้วตอนที่โตโน่มาคบกับแตงโม โตโน่เขาก็มีชื่อเสียงแล้ว เขามีรายได้ และเขาก็มีสตางค์เขาไม่ได้ลำบากไอ้เรื่องซื้อของดูแลน่ะ เราเป็นผู้หญิงซื้อของฝากแฟนแบรนด์นงแบรนด์เนมเป็นเรื่องปกติที่ซื้อฝากกันอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาอะไรกัน โมเขาก็ซื้อของให้เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ว่าอะไร โตโน่เนี่ยคืนทุกอย่างนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคืนเป็นรถหรือคืนเป็นเงินสด อันนี้เราไม่แน่ใจต้องถามกระติกอีกรอบ พอเลิกกันคือคืนให้หมดทุกอย่าง แล้วตอนที่โตโน่มาโตโน่เองก็มีงานมีรายได้แล้ว รวยแล้วไม่ได้มาแต่ตัวค่ะ ตอนนั้นดังมาก แล้วก็มีเงินมีรายได้เยอะมาก อันนี้คนพูดกรุณาพูดแล้วเอาความจริงมาพูดด้วย ไม่ใช่เอามาพูดเพื่อคิดจะโจมตีคน ส่วนที่โตโน่เขาผิดเขาก็ผิดตรงนั้น แต่ส่วนไหนที่เขาไม่ผิด ไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวมหมด
ไม่ได้ซื้อให้ดาวให้วันเป็นของขวัญวันเกิดดาวให้ ดาวให้ดาวให้แล้วให้ผ่อนเองใช่ไหมผ่อนเองแล้วก็ดาวให้แต่พอเลิกกันเนี่ยโตโน่ก็คืนทุกอย่างให้โมหมด ฟังนะพอเลิกกันโตโน่คืนทุกอย่างให้โมอันนี้ confirm จากกติกนะ แล้วก็ตอนที่โตโน่มาคบกับแตงโมเนี่ยโตโน่เขามีชื่อเสียงแล้วเขามีรายได้เขาก็มีสตางค์เขาไม่ได้ลำบากไอ้เรื่องซื้อของดูแลน่ะเราเป็นผู้หญิงอ่ะไอ้ ซื้อของฝากแฟนแบรนด์ดงแบรนด์เนมเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ซื้อฝากกันอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องต้องมาบอกอะไรมาอะไรกันเข้าใจไหม ก็คือโมเขาก็ซื้อของให้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ เข้าใจไหมไม่ได้ว่าไอ้นั่น โตโน่คืนทุกอย่างนะ โตโน่คืนนะ ผ่อนแล้วก็คืนแต่ว่าไม่รู้ว่าคืนเป็นรถหรือคืนเป็นเงินสดอันนี้เราไม่แน่ใจ อันนี้เราไม่แน่ใจ นึกออกไหม เดี๋ยวต้องถามกติกอีกรอบเพราะว่าเลิกกันคือคืนให้หมดทุกอย่าง ไม่ได้เอาอะไรไปแล้วก็ตอนที่โตโน่มาเนี่ยโตโน่ก็มีงานรายได้ก็มีแล้วรวยแล้วไม่ได้มาแต่ตัวค่ะไม่ได้มาแต่ตัวตอนนั้นดังมากแล้วมีเงินแล้วรายได้เยอะมากนะคะ อันนี้คนพูดเนี่ยกรุณาพูดแล้วแบบว่าเอาความจริงมาพูดด้วยอย่าพูดแต่เรื่องที่แบบมันยังไม่มีแบบอะไรคิดจะโจมตีคนน่ะคิดจะโจมตีอ่ะได้เราอ่ะไม่ได้คือส่วนที่โตโน่เขาผิดก็คือเขาผิดตรงนั้นแต่ส่วนไหนที่เขาไม่ผิดเราไม่ใช่จะเหมารวมหมด
เรียกว่าออกมาสวนคนละม้วนกันเลยทีเดียวค่ะงานนี้จับตาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าหลังจากนี้ทางแป๊ะซะเองจะออกมาเคลื่อนไหวหรือสวนกลับอะไรอีกหรือไม่ถ้าไม่อยากพลาดค่ะเราติดตามได้ที่ TOP DARA เท่านั้นเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ